ครับวันนี้ JUMBO ปะทะ ทหารนะครับ
ปะทะทหาร
ตอนนี้ตอนทหารคล้องบอลอยู่นะครับ เอาไปแล้วลุกแล้วครับ ยิงครับดอกแรกโอ้โห
ไปเข้าบอลเข้าบอล
ช่วยหลังด้วยช่วยหลังด้วย
ดูบอลด้วยดูบอลด้วยสับแล้วสับแล้ว
ครับกระชับมิตร
โดนกองปราบยำครับผม
โอ้ไม่เป็นไรฮะเกมกีฬามีแพ้ชนะ
ครับผม โอกาสหน้าครับโอกาสหน้า
ดูสกอร์ครับ
จะบอกว่าดูสกอร์ครับ กระชับมิตรนะครับ นี่ขนาดกระชับแล้วนะครับ
ครับผม ถ้าไม่กระชับนี้จะประมาณลูกสองลูกเอง
วันนี้ป่วยกันเยอะครับ
ป่วยกันเยอะ
ถ้าว่าไม่ป่วยสงสัยจะประตูน่าจะดีกว่านี้ครับถ้าไม่ป่วย
พี่เหมาต่อครับพี่เหมา
แล้ววันนี้ที่วางแผนไว้เป็นไงครับ
ก็ผมสำเร็จไปหลายลูก
โอ้
แต่ว่าลูกทีมผม เขาไม่ค่อยพร้อมวันนี้
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ครับ ครับเห็นนายประตูเขาไม่สบายมั้ง
ครับ
ไม่รู้เขาเป็นไง
พี่บ่าววันนี้เต็มที่ไหมที่ดูบอลยูโรมา
โอ้วันนี้สุดยอดแล้วเล่นดีกว่าอังกฤษกลับไปโน่นอีกอังกฤษเล่นดีกว่าอังกฤษอีกได้แล้วได้แล้ว
ฟูลแบ็กผมฟูลแบ็ก
ฟูลแบ็ก
ผมคิดว่า ลูกเกมวันนี้ เป็นต่อเยอะ แต่ว่า ศูนย์กองหน้าเราไม่คมพอ
อ๋อ
ครับถ้าพูดถึงกองหลัง work
work นะ
ครับเอาคิดว่าเอาอยู่
เอาอยู่ อะไรนะสี่เลย โอ้
คนร้อยไม่อยู่
ได้แล้วโอ้
นี่
ไปบอกไปด้วยกันเลยมาเลย
ก็เจอกันใหม่
กลับไปฝึกใหม่ก่อน
เล่นดีแล้วดี
เล่นดีได้ไหมแต่ยังขาดอยู่ นัดหน้าไงนะครับ
นัดหน้าผมจะไม่ขึ้นหน้าเลย
โอ้
แต่ว่ามันก็ได้มันมั่ง
บัง
เรามาลอยนิด
ฮะ
นิดลงมายืมหน่อย
มึงใจอ่ะ
จ่ายไปแล้ว
อันนี้กูยืมมึง
อะไรนะ
ยืม
เบี้ย100เอาวันนี้ไม่เป็นไรนะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ผมนั่งเบนซ์มาดู
โอ้ย น่ากลัวตรงนี้
ไม่ฟังกัน
เป้กัน